ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของหลวงปู่สวง อี พี สองร้อยยี่สิบสอง ตอน หลวงปู่สวง ถอนมนต์อักขระสักยันต์ สำหรับในคลิปนี้ ท่านจะได้ฟังถึงความศรัทธาอย่างแน่วแน่ ที่จะทำให้ท่านจะต้องแปลกใจ จากการเล่าของร้อยตรีทัชพล บุตรมา และภริยาคู่ชีวิต คุณธัญพรบุตรมา ซึ่งทั้งสองท่านปฏิบัติอย่างเคร่งครัด ท่านเป็นข้าราชการบำนาญ ใช้ชีวิตอย่างสมถะ เศรษฐกิจพอเพียง ตามรอยพระองค์ท่านรัชกาลที่เก้า แต่เหนืออื่นใด ท่านสวดมนต์นั่งสมาธิทั้งสองท่าน ทำให้ท่านพบหนทางสว่าง ซึ่งหลวงปู่มาบอกมาสอนอยู่เสมอ ขอให้ท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง เรามาฟังการพูดคุยทางโทรศัพท์ไปพร้อมๆกันเลยครับ อ๋ออยู่อยู่ลพบุรีเหรอฮะ
ครับ
อ๋อรับราชการหรือไงฮะ
อ่าผม early ออกมาแล้วนานแล้วฮะตั้งแต่ปีห้า
อ๋อครับผม
ผมก็ เรื่องปฏิบัติผมก็ปฏิบัติมานานแล้ว
ครับ
ปฏิบัติสองคนภรรยาผม ตอนนั้นพอมาดูคลิปดูอะไรต่ออะไรคน นั่นกันเยอะแล้วก็เลย อ้าวมันหลวงปู่มาอยู่กับเรานานแล้วเราไม่รู้ตัวนะตอนนั้น
อืม เหรอ
ผมปฏิบัติมานานแล้วตอนหลังผมก็ไปกับนายพลนะเนาะ
อืม ครับ
แล้วก็ไม่ค่อยได้ ก็ปฏิบัติอยู่แต่ว่ามันไม่ได้ต่อเนื่องมันก็ไป ตามงานนู่นงานนี่อะไรเงี้ยมันก็ห่างไปว่ายังศรัทธาอยู่ในการปฏิบัติธรรมนะ
ครับ ครับผม
จนมาดูคลิปเนี่ยช่วง
เพิ่งเพิ่งกลับมาดูคลิปใหม่นี่เหรอฮะ
หามาดูกลับมาดูคลิปใหม่นี่ ดูคนโน้นคนนี้อ้าว หลวงปู่มาอยู่กับเรานานเราไม่รู้แต่ว่าเมื่อก่อนนี้ผมไปปฏิบัติธรรมผมไปเจอแต่หลวงปู่เทพลูกดอนปรากฏ
ครับ
สนทนาธรรมกับท่านวันพระหนึ่ง ในวันพระหนึ่งก็ท่าน คุยสนทนาธรรมอยู่ท่านก็หายเข้ากำแพงโบสถ์เงี้ย
เหรอ
พูดถึงหลวงปู่เทพลูกดอนนะฮะ
ครับ
ผมก็บอกท่านว่า หลวงปู่ผมก็หายผมก็เข้าได้แต่ไม่รู้จะเข้าไปไหมแต่นี้ไอ้ความปัญญา เราหมดปัญญาแค่นั้นเนาะบารมี
อะฮะ
ตอนนี้มามาเจอเนี่ยคลิปคุณอดิชัยเนี่ย
ครับผม
ผมโอ้มันมันตรงตรงอะไรต่ออะไรบดหลายๆคนที่พูดมาเนาะ
อืม
แต่พอผมได้เหรียญมาให้ลูกชายได้ได้มาเหรียญหนึ่งแล้วผมก็อธิษฐานอีกผมก็ได้มา
ได้จากไหนครับ?
จากคนศรีสะเกษนู่นนะฮะ
อ๋อ
แล้วลูกเล่นพระอยู่ไงแล้วก็ได้มาให้เอามาให้
อืม
พอผมมาแต่งขันขันห้าขันแปดเนี่ยตามที่มีคลิปอะไรเงี้ยนะฟังไปผมก็มาตอนแรกก็ผมไม่ได้จุดธูปสิบหกดอกหน้าบ้านหรอกจริงแต่ว่าไม่ได้หันขึ้นทางทิศเหนือหันแต่ไปทางทิศตะวันออกบ้านนะเนาะ
ครับ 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 ครับ
ตอนหลังปู่มาพอแต่งขันห้าอะไรต่ออะไรหลวงปู่มาบ้านเลยมาเดินบอกผมปลูกไอ้ต้นองุ่นร้านองุ่นหน้าบ้านเนาะไม่ผมไอ้ทำอ่ะเพราะที่บ้านก็ปลูกพริกปลูกผักสวนครัวแล้วกินอะไรอยู่นะ
อา อะฮะ
ปลูกมาให้รื้อหน้าบ้านหมดเลยต้นองุ่นนั่นมันกินลูกได้อยู่ รั้วเลือทำความสะอาดเกลี้ยงเลยแล้วพอพอนั่นเสร็จผมก็ท่านก็มาเรื่อยๆมาบอกแม่บ้านเขาจิตละเอียดกว่าท่านก็สื่อทางในจิตกับแม่บ้านและอะไรเรื่อยๆกระทั่งเรื่องหอยผมเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองอยู่เนาะ ท่านบอกเขาก็ลำบากอย่างนี้ยังจะมาลำบากตัวเองอีกอะไรเงี้ยผมเลย
อืม
โอ้ไปปล่อยลงคลองเลย
คือแล้วหอยเชอรี่จะอยู่ได้เหรอครับ ถ้าไปปล่อยอย่างงั้น
ได้ครับเขาก็อยู่ธรรมชาติของเขาแล้วท่านบอกว่าเขา
เหรอ?
เขาอยู่ธรรมชาติเราจะเขาก็ทุกข์อยู่แล้วเราจะเอาความทุกข์อะไรมาอีกอะไรก็ไปปล่อยหมดเลยแต่นี้ก็ท่านก็มาดู
อืม
ต้นกล้วยมะพร้าวผักเผือกอะไรเงี้ยอยู่ได้แล้วลูกเอ้ยไม่ต้องไป อะไรดิ้นรนมากมายอะไรเงี้ยว่าไง
อืม
ก็ปฏิบัติด้วยท่านก็สื่อมาเรื่อยอะไรต่ออะไรบอกแล้วก็สิบให้ทำนั่นทำนี่อะไรเงี้ย
ดีขึ้นไหม?
ดีขึ้นครับกระทั่งผมไปสักของมาเนี่ยนี่ที่สุดเลยนะ
อืม เหรอ?
ผม สมัยก่อนนู้นนะเมื่อกำลังซ่าซ่าอยู่เนาะ
<chuckles>
สมัยซ่าซ่าอยู่นะผมไปลงลงน้ำมันเนาะตัวขาวกลัวจะเห็นหมึกดำอ่ะ
อืม อะฮะ
ครูบาอาจารย์ไหนที่นั่นโอ้บางทีผมไปนอนกับท่านนี่เสียงปล่อยของเล่นกันสู้กันบนหลังคากุฏิอะไรเงี้ย
เหรอ?
นั่นนั่น ท่านก็ลงน้ำมันให้ผมผมไม่ได้สักนะผมกรีดเล่นกรีดเอาเลยอ่ะ
ทำอะไรนะครับ?
กรีดแบบกรีดแบบใช้มีดปลายแหลมกดแล้วกรีดเป็นยันอะไรเอาลงอักขระอะไรเงี้ยสักแล้วมันเจ็บใช่ไหมผมว่าสักมันเจ็บจึ๊กจึ๊กอะไรเงี้ย
<chuckles> เออ
ท่านบอก ท่านก็ลงน้ำมัน เป็นละกรีดเลยอ่านั่นหนึ่งอาจารย์แล้วแล้วแล้วตอนนี้พอได้เสร็จก็ไปอีกอาจารย์หนึ่งที่วัดถ้ำรังไก่ สนิทกับลุงมเหสวนน่ะเสือมเหสวนน่ะ
อ๋อ ครับ ๆ
นั่นแหละผมเพราะว่าเพื่อนเป็นเป็นลูกเขย ผมก็ไปไป
อ๋อ ลูกเขยของมเหศวรเหรอครับ?
ไม่ใช่ลูกเขยคือเป็น พระองค์นี้เป็นเพื่อนกับลุงมเหสวน
อายุมากแล้วสิ
โอ้มากครับตอนนี้ท่านมรณะไปแล้วผมไปสักมานานนะใช้กรีดเอาไม่ได้สัก
อ๋อ อืม
เมื่อก่อนสักมาอุดสองมาเป็นน้ำเต้า ท่านก็บอกโอ้ถ้าไปเผาท่านก็สั่งไว้นะใช้ไม้บันไดบ้านนะเผาอะไม่งั้นมันไม่ไหม้อะไรเงี้ยแต่มันก็เอามาอีกสองอาจารย์ไป จากจังหวัดตากนั่นท่านองค์นั้นบอกว่าแม้แต่มดผมมาเข้าป่าเลยเนาะ
อะฮะ
บอกแมงอ่าแมงป่องตะขาบนี่ไม่กินแล้วโอ้ผมไปในป่าเจอแมงป่องผมปวดแทบแย่เลยผมแพ้
เหรอ
แกคุยแกคุยสักโอ้โหเด็กดีเลยแต่ก็ไม่ธรรมดานะผมว่านะแต่ผมตอนหลังมาผมก็
อ๋อ
หลังจากสักมาผมไปกันนายแล้วก็อยู่ในกลุ่มทหารเนาะไปนายไปไหนก็ไปทางงานศพไม่ให้กิน ของงานศพเนี่ยผมไปกันนายก็อดไม่ได้แต่นี้ทำไง ก็ต้องไปกินอาหารในงานศพไปเลยมันเหมือนแบบ กลายเป็นผิดผิดสัจจะอะไรเงี้ยแต่จิตใจเราก็บอกว่านี่มัน
อืม อืม
ทำงานรับราชการไปกับนายอะไรมันก็ลำบากอะไรเงี้ยก็ขอโทษขออภัยอยู่แต่ว่ามันก็ผิดเนาะ แต่ทั้งอ่าไปทำงานที่ไหนเนี่ยอย่างน้ำท่วมพาลูกน้องไปเนี่ยลอดใต้ไม้ค้ำกล้วยหมั่งล้าวผ้าอะไรหลังบ้านหน้าบ้านเขาเนาะ
อืม
บางทีจะว่านั่นได้ก็ต้องสวมหมวกเอาก็ขอเอาใบเอาเอามือป้องหัวไว้บางที
อืม
อืมแต่มันก็อย่างว่าเนี่ย ทั้งเรา สะพานไม้เนี่ยสะพานไม้ข้ามคลองเนี่ยใช่ไหม
อือ ๆ ๆ
ข้ามลอยมันก็ไม่ได้อีกแหละก็เลย
อืม
มันก็เหมือนผิดตอนหลังมานี่นี่เนี่ยที่สุดๆเนี่ยผมไปหาใครจะแก้จะแก้ก็กลายเป็นเพิ่มหนักขึ้นอีกอะไรเงี้ยเนาะ
เหรอ
ครับก็เลยไม่ได้เจอหลวงปู่หลวงปู่พอแต่งขันให้ท่านโอ้ ปู่เอาไล่ออกหมดเลย
เหรอ
สองวันสามวันผมก็โล่งนั่งสบายเลยทุกวันนี้ไม่ต้องมี มีอะไรมาวิ่งข้างหลังที่เขาลงลงหัวใจไว้ใช่ไหม
อือ ๆ
กลางหลังมั่งอะไรเงี้ยวิ่งจึ๊ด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 เป็นเหมือน เหมือนยันวิ่งฮะเหมือนตัวยันวิ่งอักขระวิ่งอะไรเงี้ยหลังผมเวลานั่งสมาธิหรือ
อืม
มีอะไรที่มาต้องอ่ะ นี่แน่หลวงปู่ก็ช่วยเรื่องเรื่องเนี้ยเรื่องขับของอาล้างออกให้นะ อ่านี่นี่อภิหารอันแรกสองเนี่ยเมื่อสองสามวันเนี้ย ไก่แจ้ไก่ป่ามาบ้านเพื่อนก็อยู่ไกลรุ่นน้องอยู่ไกลมันเลี้ยงมันก็ปล่อยเลยเนี่ยไม่เคยมาสักที
ฮะ
วันนั้นพากันมาเป็นฝูงเลยพ่อแม่ลูกมันครับ
เหรอ
มามาบ้านผมปลูกกล้วยเนาะเลาะบ้านปลูกกล้วยปลูกพริกอะไรอยู่มันก็จะมาเขี่ยผมก็ไล่ไป
อืม
ยิ่งไล่ยิ่งเข้าหา
อืม
คนเลยคิดไปว่า
<chuckles> อืม
มันเหมือนเหมือนไก่ทหารเหมือนทหารเนี่ย พอไล่ก็เดินวิ่งเข้าหาผม
<chuckles> เหรอ
อ้าวผมก็งงผมก็นึกอยู่แล้วปู่เล่นหลวงปู่แน่นอนเลย
<chuckles>
วิ่งชักแถวนะไม่ใช่เป็นกระจายมาเป็นแผเป็น
อืม
หกเจ็ดตัวเป็นหน้านั่นนะเออ
กะรุมเลยเหรอ
ไก่
กะรุมเลย
ไม่ลงมาแบบเนี้ย
อืม
ชักแถวมาแบบเรียงแถวเรียงหนึ่งวิ่งมาหาผม
เรียงหนึ่งเลยเหรอ
ครับเรียงแถวเรียงหนึ่งมาเลยผมว่า
<laughs>
ของแม่บ้านดูดูปูนครับ
<chuckles>
ให้ให้ให้ทำอะไรให้ดูเลยนะ
อืม
ผมก็นึกขำหยุดใหญ่ผมเข้าบ้านเลยเลยเยอะและใหญ่อย่างที่ที่นั่นเรื่องภายในด้วยครับบางทีมีใครที่จะปล่อยคงปล่อยของมาปู่ก็บอกถ้าผมอธิษฐานให้ย้อนกลับท่านบอกไม่ให้ไม่อธิษฐานย้อนกลับขอให้อธิษฐานว่า
ครับ เออ
ให้มันเลิกลาให้มันหยุดให้เปลี่ยนดีแบบชอบนะอย่าไป
อืม
เอาของมันเหมือนสาดน้ำใส่กันท่านว่าอย่างนี้
อืม ๆ
มันไม่ดีมันเป็นกรรมต่อกันว่างั้นเหมือน
อืม
เราไม่อยู่เขาไม่อยู่เงี้ยมันก็ตั้งกันอยู่นี่ ก็เลยท่านบอกว่าอโหสิเวรโหคำแล้วก็งานปฏิบัติดีแบบชอบซะต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างทำมากินไม่ที่เขาจะนั่นนะเนาะปล่อยมาอะไรเงี้ยบางทีเมื่อก่อนผมอยู่กองร้อยผมไปปราบไปพวกยาเสพติด
ครับ เหรอ
โอ้โหผมโดนกระหน่ำเยอะเลยพวกไปหาร่างทรงไปหาหมอระดับใหญ่ๆ
อืม
ท่านก็ผมเห็นนะนะ
ครับ
เออท่านก็กันให้ผมเงินปู่หลวงปู่อะแต่พี่หารโอ้เรื่องเรื่องจริงทั้งหมดเลยนะแล้วก็ของแท้จริงๆเลยครับ
แบบว่าที่ว่าอภินิหารที่สุดตรงไหนฮะ ที่ว่าเจอปู่อะแบบมันไม่น่าจะเป็นไปได้อะไรเงี้ย
ก็เนี่ยอยู่ พูดง่ายเนี่ยเอาของออกจากร่างผมเนี่ย
อืม
ที่ขับสักน้ำมันลงมา ต้องเป็นยี่สิบสามสิบปีนะครับ แล้วก็เหมือนเป็นตัวอักขระมันวิ่งอยู่นะเวลานั้นนะวิ่ง
แล้วแม่บ้านมีอะไรบ้างที่ที่เจออภินิหารนะ
โอ้เยอะเลยเขาปู่มาในนิมิตตลอดทุกอย่างบอก
เออ
นำพาปฏิบัติลงไปบาดาลไป เจอพญานาคแม่บางเขาเขาจิตละเอียดเขา
อืม
อาศัยปฏิบัติกันก็รู้กันไปในในหลักนั่นแหละแต่ว่า พอมาเจอหลวงปู่นี่โอ้สุดยอด ก็เหมือนแบบสองคนภรรยาก็ได้เหมือนพลังจักรวาลเนี่ยเนาะ
เออ
ไปนั่งไหนนั่งหน้าถ้ำนั่งดึงน้ำดึงลมดึง พระอาทิตย์ดึงไฟเนี่ยแกก็เผากองกับเผาไฟเนาะ
อืม ครับ
ตอนแรกผมสุมสุมให้กองใหญ่เลยหลวงปู่บอก กิเลสมันจะเผาหมดเลยทีเดียวกองใหญ่เนี่ยมันต้องค่อยทยอยเผา
<chuckles>
แค่ว่ากัน
อืม
ค่อยทยอยเผา เผาทีละกองเล็กกองน้อยไปเรื่อยมันเออมันต้องทำอย่างนี้
อืม
แต่ได้มาวิชามา
เหรอ อืม แม่บ้าน แม่บ้านอยู่ไหมครับ
แบบ
แม่บ้าน
ครับอยู่ครับ
ฮะ ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
ฮะ สวัสดีครับ เอ่อ
ค่ะ
เอ่อ เจอ เคยเจออภินิหารอะไรกับหลวงปู่บ้างอ่ะ
โอ้เคยเจอค่ะวันนั้นที่
อืม
อธิษฐานและสวดคาถาหลวงปู่แล้วนั่งปฏิบัติพอดีหลวงปู่พาไป หลวงปู่ท่านพาไปไม่รู้ว่า จุดตรงนั้นมันคือที่ไหนเหมือนหน้าผาแล้วก็
อืม
เหมือนท่านยืนอยู่ข้างบนแล้วท่านก็ คล้ายๆว่ามันจะเป็นภูเขาอะนะ
อืมฮึ อืมฮึ
แต่ก็หาแต่เหมือนหน้าผานะท่านก็พาไป แล้วทีนี้ก็เลยถามท่านบอกว่า
อืม
บอก ท่านใช่หลวงปู่ไหมท่านแต่งตัวเหมือนขี้โกงอ่ะ
อืม ใช่ใช่ใช่ <chuckles>
<laughs> ยิ้มท่านก็บอกว่าดูที่เนี่ย <laughs> ว่าอย่างนี้มองไปไกลๆมองไปเหมือนมันสุดสายตานะคะ
อืม ครับ
ก็บอกว่าปู่บอกว่านี่แหละก็เหมือนให้ปฏิบัติไป
อืม
แล้วครั้งที่ครั้งที่สองสามมาก็เหมือนท่านมาบ้าน
เหรอ
มาบ้านบ้านบ้านที่อยู่นะคะ
ครับ
ท่านมาบอกว่าต้องทำอย่างนี้อย่างนี้นะลูกนะตรงเนี้ยมันก็รกจังเลยอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยลูกก็พร้อมแล้วกล้วยก็มีมะพร้าวก็มีผักก็มีอะไรมะละกอก็เยอะท่านว่าอย่างนี้
อืม อืม อืม
อ่าท่านแล้วเสร็จแล้วท่านก็บอกว่าไม่ต้องเหมือนไม่ให้คือคิดอะไรมากอะไรอย่างนี้ค่ะ
อืม
มีมีกินมีใช้อยู่ว่างี้นะ
ครับ
แต่ทีนี้จิตคิดว่าเหมือนบอกว่าลูกอยากจะได้รางวัลที่หนึ่ง
โอ้โฮ <laughs> คิวยาวครับ คิวยาว
ท่านก็ยิ้ม
<chuckles> คิวยาวงี้
ท่านก็ยิ้ม
เฟื้อยเลย
พอพอเสร็จแล้วมานึกบอกว่าโอ้โหเราจะจะโลภมากไปไหมอะไรเงี้ย
อืม ๆ ๆ
คิดนะคะว่าอืมท่านเลยบอกแค่เรามีอยู่มีกินนี่ก็ไม่ไม่ได้ลำบากอะไรมากมายอะไรเงี้ย
ครับ
แฟนมาเล่าให้ฟังก็เลยอืมพอดีก็เปิดดูด้วยกันทุกวันเลยค่ะในนิมิตก็บอกว่าอุ้มทีนี้ลูกลูกแม่อธิษฐานขอหรอกรางวัลที่หนึ่งอ่ะรางวัลอะไรลูกก็เอา
อืม อืม <chuckles> อืม
<laughs> บอกลูกฝันสูงไปมั้งคะปู่ว่างี้
อืม
<laughs> แต่นิมิตอะไรก็จะเป๊ะๆเลยนะคะ
อืม
เพราะว่าก็ไม่เคยไปเล่าคือเล่าให้แค่พี่สาวพี่เขยฟังเท่านั้นแต่คนอื่นไม่เคยไปเล่า
อืม อืม
ก็ต้องพิสูจน์ก่อนว่ามันใช่หรือไม่ใช่พอใช่แล้วเราถึงได้มาเล่าให้เขาฟัง
อืม
ถ้าไม่ใช่ก็ไม่กล้าเล่าเดี๋ยวเขาจะว่าเป็นบ้าและสติแตก
<chuckles> ใช่
เดี๋ยวบอกโอ้โหเพ้อเจ้อก็จะว่าไปเนาะ
ๆอืม ครับ ๆ ถึงแม้จะอาศัยกันอยู่แค่เพียงสองตายาย ห่างไกลจากผู้คน แต่สิ่งที่ไม่เคยขาดคือการนั่งสมาธิ สวดมนต์ นั่นคือสิ่งที่หลวงปู่พร่ำสอนอยู่ตลอดเวลา ท่านทั้งสองมีปู่คุ้มครองป้องกัน นับว่าท่านทั้งสองก็มีความสุขในชีวิตบั้นปลายแล้ว สำหรับท่านที่กำลังเดือดร้อน ไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใคร ขอให้ท่าน หมั่นสวดมนต์ นั่งภาวนา นั่งสมาธิ อย่างน้อยทุกวันอังคาร อิลิเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุทเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจัง อิลิคิเป ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ